นี่เลย อืม
ยิบ นอนเต๊นท์
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่นี่เขาพนม แต่อุปสรรคของเราก็คืออะไรคะวันนี้
คือเราเอาเคิร์ดขึ้นไปไม่ถึงครับ เพราะว่าเราเอารถ
นี่
เก๋งมา
ทางชันมากเลยค่ะนู่น
ทางมันชันมากเมื่อกี้
นู่นรถจอดอยู่นู่น เมื่อกี้คุณยิบลองเอาขึ้นมาเลย
เมื่อกี้ขึ้นลองมา อยู่ตรงนี้ฮะขึ้นไม่รอด
ถึงตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยค้างอยู่ตรงนี้ฮะเมื่อกี้ เนี่ยเป็นรอย เป็นรอยล้อรถแบบ
นี่คน
ไหม้อยู่
นี่นี่ นี่ค่ะ รอยล้อรถคุณ yib worawat นะคะ นี่ ตอนนี้กำลังหอบสัมภาระขึ้นไปข้างบนนะคะ เหมือนว่าจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ตายแล้ว นี่ นี่ค่ะทุกคนสัมภาระ ไม่ใช่ย่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างบนนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ แช่แด นี่ ถึงแล้ว นี่ค่ะ ที่นี่ก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ เดินไปพลางชมบรรยากาศไปพลางนะคะ นู่น นี่ รักนะเขาพนม บนยอดเขาก็จะมีลมพัดหน่อยๆนะคะ
ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บนยอด ของที่นี่เขาพนมแล้วนะทุกคน นี่เลย เต็นท์นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนดีกว่า ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ เอาเป็นว่า ตอนนี้เหนื่อยอยู่ครับผม ขึ้นมาจากโน่นนะ เหนื่อยมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวกางเต็นท์กันก่อนนะ นี่เลย เต็นท์ใหญ่นะฮะ พามาเต็นท์ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราจะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ นี่เลย นะครับ ตอนนี้แบบ ลมพัดเย็นสบายมากพักผ่อนนะ อยากจะบอกว่านะครับ ที่นี่นะฮะ มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะทุกคน เขามีแบบไฟฟ้าเดินด้วย เดี๋ยวผมไปขอไฟฟ้าไว้ชาร์จแบตได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ ผมจะพาทุกคนนะครับ เดินชมบรรยากาศก่อนแล้วกัน ไอ้ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะ อยู่ที่จุดสูงสุดก็ว่าได้นะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นยอดเขาพนมนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ทุกคนนู่นที่เป็นเต็นท์แดงๆนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็น อ่า ผู้ดูแลนะฮะ คอยรักษาความปลอดภัยให้เรานะฮะ
ไก่ นี่ มีไก่มาไข่อยู่ตรงนี้
<laughs> เหรอ
นี่มีไข่ไก่ด้วย นี่นี่
ใครมาไข่ไว้อะ
ไก่ไงไก่มาไข่ไว้
<laughs> กล่องจริงไหม
จริงนี่นี่เดี๋ยวเราจะเก็บไข่นี้ไปทำอาหารกันนะคะ
อันนี้ ทุกคนจะเห็นตรงนู้นไหมฮะ ไอ้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ตรงนั้นจะเป็น เนี่ยฮะ แถวนี้จะเป็นบ้านไร่ชายเขานะฮะ เป็นจุดกางเต็นท์อีกแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกแห่งหนึ่งนะฮะ จุดชมวิวด้วย ส่วนขยับมาทางด้านขวา ที่ทุกคนเห็นไหมฮะ ตรงนี้แถวนี้ ภูทานแก้วเมื่อรอบที่แล้วนะครับ ผม ก็ไปกาง ที่นั่นเหมือนกันนะฮะ ส่วน อี พี นี้นะครับ ผมก็พาทุกคนมาที่นี่เขาพนมนะครับ นี่เลยจะเป็นตัวหนังสือที่นี่เขาพนม นี่ผมพาทุกคนมาดูห้องน้ำนะฮะ นี่เลย นี่นะครับ นี่ตรงจุดห้องน้ำนะทุกคนนี่ นี่เลย ห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้อง ส่วนห้องอาบน้ำนะฮะก็มีหนึ่งห้องนะฮะ ทำอะไรกินครับ
จะทำเนื้อผัดกันค่ะ คนที่ไม่มาคลิปนี้พลาดนะคะ
นี่
ถือว่าพลาดค่ะ พลาดอย่างแรง
นี่ฮะ มีผักด้วย นี่ฮะตอนนี้ อืม นี่ยักษ์ นี่เลยฮะ อ่า อืม ลมพัดเย็นสบายแล้ว โอเคฮะ เมื่อกี้ก็ไปอาบน้ำมานะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนแล้วนะฮะ เมื่อกี้ไปอาบน้ำตอนสี่ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ของเขาพนมให้ชมกันนะฮะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย หมอกนะฮะ ไม่ใช่เมฆ มีหมอกบางส่วนนะฮะ ตอนนี้ อยู่ด้านหน้าผมเลย โน่นฮะ ว้าว เป็นไงบ้างฮะ ด้านหลังเลย อือ ตอนนี้ตื่นเช้ามา อันนี้เวลาหกโมงครึ่งนะฮะ ตอนนี้หกโมงครึ่งพระอาทิตย์ ขึ้นทางฝั่งนี้นะฮะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังขึ้น นี่เลย นะฮะ แล้วฝั่งโน้นก็แบบพระอาทิตย์ ขึ้นพอดี นี่พาทุกคนมาชมดอกไม้นะฮะ ตอนเช้าสวยมาก ว้าว นี่เลย
Good morning ค่ะ คุณยี่ทำอะไรอยู่คะ
ก่อไฟครับ
ก่อไฟย่างเนื้อกระทะอีกแล้วค่ะ
เออ
ก่อไฟเพื่อจะทำอาหารเช้ากันนะคะ
ตอนนี้ทำเมนูอะไรครับเช้านี้
Breakfast คือ
อืม ร้านปักชี สามสองหนึ่ง action
เช้าของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเหยาะพริกไทยนิดนึงไหมสวยไหม
มีไข่ดาวไส้กรอบนะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งกินพร้อมกับนู่นเลยบรรยากาศ เขาพนมด้านหน้า นี่เลยฮะ เดี๋ยวจะกินแล้วนะฮะ ก่อนอื่นต้องใส่แม็กกี้ที่ไข่ดาวหยอกเข้าไป ก็เดี๋ยวลองชิมกันดู อันดับแรกเลยเราต้องชิมไส้กรอก นี่เลย ว้าว กินแบบฝรั่งเลยครับ แล้วก็นั่งชมเขาพนม ว้าว อร่อยมาก ไข่ดาว ว้าว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะไปไหนกันนั้น อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ในรถมั่งนั่นเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรากำลังลงเลยทางลงชันมากเลย นู่น
นอนเต๊นท์